สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้นะครับผมผมอยู่ที่ละแมคาบาน่าเฟสสามแล้วนะครับ เป็นที่ดินนะครับ แบ่งแปลงขายนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสาม ตารางวา จนไปถึง หนึ่งร้อยสิบสาม ตารางวานะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ สวยงามมากๆ ปรับเกลี่ยเรียบร้อยสวยงาม และเป็นทำเลที่สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าแปลงนะครับ ติดกับถนนคอนกรีตนะครับผม และล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติ และยังเงียบสงบอีกต่างหากนะครับ และที่สำคัญนะครับที่นี่นะครับยังอยู่ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก อยู่ใกล้กับอำเภอเมืองละแมนะครับ เพียงแค่ สองถึงสาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปโรงพยาบาลละแม ก็อยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับ อยู่ใกล้ๆเองนะครับ เพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้นเองนะครับ หรือว่าจะเป็นตลาดโต้รุ่ง ตลาดคนเดินอะไรอย่างเงี้ยก็เพียงแค่ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้น หรือว่าท่านใดนะครับที่ต้องการอยากไปนั่งชิลๆริมทะเลนะครับ ไปดื่มด่ำกับท้องทะเลก็เพียงแค่ แปดถึงเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผม และสิ่งที่สำคัญนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ การเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผมและลงจากถนนเส้นหลักหมายเลข สี่สิบเอ็ด นะครับ ขับรถเข้ามาเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น ราคาเริ่มต้นอยู่ที่แปลงละ สี่แสนหกหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับ และสามารถผ่อนกับทางเจ้าของได้ถึง สามสิบหก งวดเลยนะครับ ถือว่าเจ้าของนะครับเขาอำนวยความสะดวกให้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะฟรีระบบสาธารณูปโภคนะครับ และฟรีรั้วคาร์บอยให้อีกต่างหากเลยนะครับ ที่นี่นะครับทางเจ้าของเขาจะขยายเขตไฟฟ้าเข้ามาถึงด้านหน้าแปลงของทุกๆท่านเลยนะครับ นี่นะครับทำเลสวยงามมากๆเลยนะครับ หน้ากว้างติดกับถนนคอนกรีตกว้างถึง สิบ เมตรเลยนะครับ ท่านใดนะครับที่กำลังมองหาที่ดินแปลงที่สวยเพื่อสร้างที่อยู่อาศัยนะครับ ผมนี่แนะนำแปลงนี้เลยนะครับ ทั้งใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก และยังการเดินทางก็แสนสะดวกสบาย และยังใกล้สถานที่ท่องเที่ยวแหล่งเช็คอินอีกมากมายนะครับ ใกล้กับทะเลเพียงแค่ แปด กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สนใจติดต่อสอบถามกับเบอร์โทรศัพท์ตรงนี้ได้เลยนะครับ